สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 30 เมษายน 2568 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำแกว่งตัวอยู่ในแถวบริเวณด้านล่าง แต่ไม่ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่ โดยราคาทองคำสามารถทรงตัวอยู่เหนือระดับ 3,300 เหรียญได้ โดยเมื่อวานนี้ราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบระหว่าง 3,300 ถึง 3,330 เหรียญ ท่ามกลางการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ยังไม่มีอะไรคืบหน้า ด้านตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Juice Job Opening และ CB Consumer Confidence ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์สำหรับวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ ADP Non-Farm Employment Change Advanced GDP Q on Q Core PCE Price Index Month on Month และ Spending Home Sale Month on Month คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงจากเดิม ขณะที่ Advanced GDP Price Index Q on Q คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม ซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจ ADP Non-Farm Employment Change และ Advanced GDP Q on Q ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์บ่งได้ว่าเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวลง ด้านดัชนีดอลลาร์ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบด้านล่าง และขยับตัวลดลงจาก 2 วันก่อนที่ระดับ 99.83 จุด โดยเมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ 99.03 จุด และขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ระดับ 99.37 จุด ก่อนจะมาปิดที่ระดับ 99.18 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 99.30 จุด ขณะที่ค่าเงินบาทเช้านี้ทรงตัวอยู่ที่ระดับ 33.41 บาทต่อดอลลาร์ ท่ามกลางตลาดคาดการณ์ GDP ของไทยปีนี้น่าจะเติบโตไม่ถึง 2% อย่างไรก็ดีติดตามการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินกนง.ในวันนี้ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำทางเทคนิคเริ่มเคลื่อนตัวในกรอบ sideway โดยค่อนข้างไปทาง sideway down ซึ่งยังคงไม่มีความชัดเจนของทิศทาง โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ 3,290 เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ 3,330 เหรียญ สำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 3,320 เหรียญ และแนวต้านที่ 3,360 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 3,305 เหรียญ และแนวต้านที่ 3,345 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ 51,900 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ 52,600 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 3,290 เหรียญ แนวรับที่ 2 3,270 เหรียญ แนวต้านที่ 1 3,330 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 3,350 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ